จิอยู่ที่ฮาวายนะคะ อยู่เกาะ Big Island ค่ะ ซึ่งข้างหลังนี้นะคะก็เป็นลาวาหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นทะเล บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเมจิจะพามาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าจะใกล้เข้าซัมเมอร์แล้ว แต่ว่าเราจะมาหาอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถออกกำลังกายได้โดยทั่วไปโดยที่ไม่ต้องใช้ฟิตเนสเลยนะคะ โอเค เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็จะมาหาอะไรที่หนักๆในการใช้ วันนี้เมจิได้ ก้อนหินลาวามาหนึ่งอันนะคะ น้ำหนักอันนี้ประมาณสัก 5 กิโลได้นะคะ เราจะมาหาอุปกรณ์หนักๆกันโดยที่ไม่ต้องใช้เลย วันนี้เราจะมาบริหารต้นขาค่ะ เราจะทำไงต้นขาของเราให้ firm ขึ้นเพราะช่วงนี้เราต้องใส่บิกินี่นะคะ โอเค ท่านี้นะคะเมจิก็คือเป็นท่า squat แต่เราจะมาบริหารส่วน upper body ด้วยนะคะ เริ่มค่ะ เราก็จะทำท่า squat แล้วก็ยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 โอเค พักนะคะ ระหว่างพักเราก็วิ่งทำ cardio ด้วยค่ะ 1 2 4 6 7 8 9 20 โอเค ทำวนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้สองช่วง upper body กับ lower body นะคะ คือเราจะได้ท่า squat แล้วเวลาที่เรายก ขึ้นลงนี้มันจะทำให้เราได้ใช้หน้าท้องแล้วก็ใช้ upper body ในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่จิ ทำด้านข้างให้ดู 1 2 3 4 5 แบบนี้ค่ะ โอเค ลองทำดูค่ะ Aloha.